محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار.
ก็เหมือนที่พูดมาก่อนหน้านี้เรื่องของการบ้านการเมืองเนี่ย มันมีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวันเช่นมอลานากาซิม การีมุฮัมมัดตอยยิบกาสมีเนี่ย ท่านเป็นอธิบดีการของดารุมเดียวบันในอินเดียเป็นหลานของผู้ที่วางศิลาฤกษ์ ท่านมอลานากาซิมนานาทีเราะห์มะตุลลอฮ์อะลัยฮิ ท่านกล่าวว่าอิสลามในแหล่งกำเนิดของอิสลามมันมีสามอย่าง เมื่อมีสามอย่างนี้อิสลามก็จะสมบูรณ์ หนึ่งก็คือหลักชะรีอะห์ ชะรีอะห์นี่ก็เป็นกฎหมาย หลักศาสนาอิสลามที่จะสอนให้เราทำโน่นทำนี่เป็นระเบียบเป็นวินัยเป็นกฎเป็นกติกา มันก็คือเปรียบเสมือนว่ามันก็คือ ทางเดิน มันก็คือทางเดินทำให้เราเดินทางไหนทางผิดทางถูก สองก็คือหลักอิสลามที่ สองก็คือตาริกัต ตาริกัตนี่ทำให้เรารู้หลักกฎเกณฑ์การกัดเขลาจิตใจว่าอันไหนถูกอันไหนมีความบริสุทธิ์ใจหรือไม่ คือสอนให้เราเนี่ยวิธีกฎการเดินทางว่าเดินทางมีระเบียบมีแบบนี้แบบนี้นะ แต่ถ้ามีทางเนี่ยไม่รู้จักเดินเนี่ยไม่รู้จักวิธีการเดินแน่นอนก็หลงทาง ไม่มีว่านี่ถูกนี่ผิดนี่ขัดเขลาจิตใจสะอาดอะไรต่างๆไม่มีสิ่งเหล่านั้นมาเกาะมันก็หลงทาง ข้อที่สามก็คือซิยาซะห์ ซิยาซะห์นี่ก็คือการเมืองการจัดการการบริหารในบ้านในหมู่บ้านในมัสยิด ก็คือในอำเภอในตำบลในสังคมมนุษย์ มีการบริหารจัดการ นะ ถ้าหากว่าไม่มีทางเดินเนี่ยชีวิตนี่จะก้าวอย่างไร นะ มันต้องมีทางเดินนะ แล้วก็เซียซะห์นี่ก็คือจัดการทางเดินจัดการวิธีการให้มันเดินแบบอย่างสันติเดินสง่าต้องอาศัยเซียซะห์ เช่นเมื่อเราเจออุปสรรคเนี่ยเมื่อเราเจออุปสรรค ในที่เราจะเดินทางเรารู้ทางเรารู้ทางแล้วก็รู้วิธีทางเดินแต่มันเจออุปสรรค เราในการเดินทางเนี่ย เราจะเดินยังไงเดินแบบให้ไม่มีปัญหาก็ต้องไป หาอุปกรณ์ ไปจัดการให้ทางนี้มันทำให้ทางมันเดินได้คล่องเดินได้แบบสันติเดินได้แบบสะอาดก็ต้องไปเอาเสียมเอาจอบเอารถขุดรถดันรถแทรกเตอร์คนงานมาทำงานรถดิน ทีนี้เมื่อเราทำอย่างแรกนี่เราทำชะรีอะห์นี่มันก็ไม่กระทบกระทั่งกับใครเท่าไหร่ตาริกัตเลยยิ่งไม่กระทบเลยนะแต่เมื่อเราเอาข้อที่สามมาปฏิบัตินี่มันจะเมื่ออุปกรณ์เหล่านี้มาใช้นี่มันก็เกิดเสียงดังนะนานาเกิดขึ้นการกล่าวหาการใส่ร้ายการโจมตีการโต้แย้งการเห็นต่างมันก็จะเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาและเป็นเรื่องปกติ แต่ปัจจุบันเนี่ย เป็นยุคพูดคุย เป็นไม่ใช่ยุคสงคราม แล้วก็ไม่ใช่ยุคแย่งชิง นะเพื่อที่ต้องการเดินชะรีอะห์ให้สันติเนี่ยนะ เราก็ต้อง อาศัย การเมืองเป็นหลักนะแต่ถ้าว่าสมมุติเรายึดชะรีอะห์อย่างเดียว ไม่มีตะซาวุฟ ไม่มีการเมืองไม่มีเซียซะห์เข้ามาเป็นตัวช่วย เราก็จะดึงคนไปอยู่ในความคิดที่วิสัยทัศน์ที่คับแคบแคบอยู่ในวงที่มันจำกัด และถ้าหากว่าเรายึดแค่ตาริกัตอย่างเดียวเนี่ยไม่มีชะรีอะห์ในตาริกัตเนี่ยไม่มีชะรีอะห์ไม่มีหลักไม่มีกฎไม่มีระเบียบ นะแล้วก็ไม่มีเซียซะห์เป็นตัวช่วย นะ ยึดแค่ตาริกัต ก็เรากำลังจะนำสังคมไปสู่การสันโดษเป็นนักพรตทิ้งโลกทิ้งสังคมนะจะกลายเป็นนักพรต อันนั้นคือไม่ใช่นิสัยของ อิสลามนะอิสลามสอนให้คนนี้ออกจากบ้าน สอนให้คนนี้คือออกจากบ้านออกไปสู่สังคมเมืองสังคมประเทศสังคมภูเขาสังคมป่าสังคมทะเลคือให้มนุษย์นี่กระจายออกไปในสังคมมนุษย์ไม่ใช่สังคมที่จะสันโดษเป็นนักพรตเอกอยู่คนเดียววิเวกอยู่คนเดียว นะ ดังนั้นแล้วก็ต้องที่นี้ถ้าว่าเอาเซียซะห์อย่างเดียวเอาการเมืองอย่างเดียวเอาบริหารอย่างเดียวชะรีอะห์ไม่มีชะรีอะห์ไม่ได้อยู่ด้วยตะซาวุฟไม่ได้อยู่ด้วยเป็นไงล่ะก็จะนำไปสู่การยิงพยองการโอหังการตะกบุตรนะการตะกบุตรเพราะไม่มีตัวกำกับไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์เรื่องที่จะไม่มีธรรมไม่มี ธรรมควบคุม ดูแล ไม่ได้มีตะซาวุฟก็จะเห็นว่านักการเมืองถ้ามีแค่เซียซะห์อย่างเดียวไม่มีชะรีอะห์เป็นตัวช่วยไม่มีตะรีกัตเป็นตัวช่วยเนี่ย ก็จะเห็นแล้วว่า ถ้าขาดสองอย่างเนี่ย ก็เขาจะเป็นแบบนั้นก็จะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวจะหลุดโค้งนั้นเดี๋ยวจะแหกโค้งนี้ไปเรื่อยๆหวังแต่ต่ออำนาจหวังแต่เกียรติไม่มีชะรีอะห์แล้ว ไม่มีชะรีอะห์ไม่มีตะรีกัตแล้ว นะ ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่นักการเมืองที่เราจะต้องมีธรรมนูญในภาษาไทยบอกธรรมะธรรมเนี่ยก็หลักธรรมนี่ก็ชะรีอะห์นี่แหละตะรีกัตเนี่ยก็คือธรรมะนี่มันต้องนูนจึงจะเป็นธรรมนูญนะเมื่อธรรมนูญไม่นูนเมื่อธรรมไม่นูนก็จะเป็นอธรรมนูนอธรรมนูญ เมื่อธรรมนูญเนี่ย ธรรมะไม่นูนแล้วนะตะรีกัตชะรีอะห์ไม่มีแล้วนะก็จะเห็นหลุดโค้งกันอยู่บ่อยๆนะ เมื่อธรรมะไม่นูนเลยเมื่อธรรมะไม่นูนก็คือเมื่ออธรรมนูนการเมืองก็คือ การก่อกวน การกอบโกยแล้วก็การโกงกินนะดังนั้นแหละการเมืองเนี่ยที่ธรรมนูญเนี่ยธรรมนูญเนี่ยก็คือจะต้องทำหน้าที่พาพวงชนไปสู่ความใกล้ชิดแห่งความถูกต้องนะไปสู่การปรับปรุงแก้ไขให้หลุดพ้นจากการบ่อนทำลายให้ประชาชนเนี่ยอยู่ดี กินดีมีสุขนะนี่แหละคือการเมืองที่ธรรมนูญการเมืองที่มีชาริอะห์การเมืองที่มีตะซะวุฟ